เงินนะครับ เก็บฝากเงินออมเงิน เอาไว้ธนาคารเอาไว้สลากออมสินอะไรอย่างเงี้ย นะครับผมคิดว่า ไม่น่าจะขาดทุนเยอะขนาดนี้ สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะครับก็ เฮงๆปังๆนะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นคอนเทนต์ ง่ายๆนะครับคอนเทนต์ที่ ลงทุนไม่รู้หลักเท่าไหร่นะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ขออภัยท่านผู้ชมนะครับในคลิปผมจะพูดปีผิดนะครับจริงๆแล้วเป็นปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
นะครับก็คือ นี่ครับที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับเป็น ลอตเตอรี่ทั้งหมดในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นะครับ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
นะครับที่ผมซื้อ เอ่อทุกงวดทุกงวดนะครับจนถึง เดือนธันวาถามว่า ถูก รางวัลไหมนะครับก็ถูกอยู่เอ่อถูกรางวัลสามตัวหน้านะครับ สองรางวัลนะครับสองครั้งนะครับก็เป็น รางวัลละ สี่พัน นะครับก็ได้มา แปดพัน นะครับแล้วก็ รางวัลเลขท้ายสองตัวอีก เอ่อ หนึ่งพัน นะครับ สองพัน สองพัน นะครับ สองพัน สองงวด ใช่ไหม สองพัน สองงวดนะครับก็รวมเบ็ดเสร็จปีที่แล้วถูกรางวัลไป หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ก็วันนี้ก็เลยจะมาสรุปลอตเตอรี่ทั้งหมดที่กองอยู่ตรงหน้าเนี่ยว่าผมลงลงทุนไปเท่าไหร่ในการใน กับการซื้อลอตเตอรี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเดี๋ยวผมจะนับ เป็นแพ็คๆนะครับนับเป็น แพ็คละสิบใบเนาะเดี๋ยวจะมาสรุปตอนท้ายนะครับว่าผม ลงทุนไปเท่าไหร่ โอเคครับเดี๋ยวผมไปเริ่มนับก่อนนะครับแพ็คละสิบใบนะครับ โอเคไปเริ่มนับกันเลย โอเคครับเพื่อนๆครับก็ นับ แพ็คเป็นแพ็คละสิบ กองละห้าแพ็คนะครับ สี่กอง กับอีกหนึ่งใบอ่ะเดี๋ยวเรามาคิดกันว่าเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ ตีที่ ใบละ หนึ่งร้อยบาทเนาะ ก็ซื้อมายังไม่เคยเจอใบละแปดสิบนะครับ ก็อย่าดราม่านะครับ <laughs> ผมซื้อมาจริงๆจริงๆถ้าเป็น เขาจะแพ็คแบบเนี้ยนะครับ ที่ที่เขาขายนะครับตามแผงลอตเตอรี่นะครับมันก็จะมีสองใบ นะครับ เลขเด็ดเลขดังอะไรต่างๆมันก็ราคาก็จะอัพสูงขึ้นไปอีกอันนี้ไม่ว่ากันเนาะ นี่ก็พันหนึ่งแล้วนะเนี่ยนะครับ เนาะ ตีถ้าพันหนึ่งเนาะ ใบละร้อยนะครับใบละร้อย เนี่ย ห้าพัน มือสรุปว่าปีนี้ผมลงทุนไปทั้งหมด สองหมื่น สองหมื่น หนึ่งร้อยบาท ลอตเตอรี่ไปทั้งหมดสองหมื่นหนึ่งร้อยบาท ถูกรางวัลนะทีนี้ถูกรางวัล อ่าสองครั้ง แปดพัน บาท เลขท้ายสองตัว สองพัน บาทนะครับสองครั้ง หมื่นสอง หมื่นสองพัน บาท หมื่นสองพัน บาท ปีที่แล้ว ก็เท่ากับว่าผมขาดทุนอยู่ แปดพันหนึ่งร้อย บาท <laughs> ขาดทุน เฮ้ ส่วน ส่วนลอตเตอรี่ที่ ที่ไม่ถูกรางวัลทั้งหมดนี้นะครับผมก็ เอาเก็บไว้ ทำกระทงเนาะ ลอยกระทง เอาลอยไปกับสายน้ำ <laughs> เอาไปไว้ทำกระทงนะครับในเทศกาลลอยกระทงของปีนี้เนาะ โอเคครับก็อันนี้ก็เป็น คลิป คอนเทนต์ คอนเทนต์ไม่มีสาระเท่าไหร่เนาะมีคอนเทนต์แต่ลงทุนกับ เสียเงิน ขาดทุนไป แปดพัน แปดพันหนึ่งร้อย บาทก็ผมคิดว่า เนาะก็ท่านที่มีเงินนะครับ เก็บฝากเงินออมเงิน เอาไว้ธนาคารเอาไว้สลากออมสินอะไรอย่างเงี้ย นะครับผมคิดว่า ไม่น่าจะขาดทุนเยอะขนาดนี้ นะครับก็ลองดูนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้เป็นทางเลือกเนาะเผื่อฟลุก ถูกรางวัล ไม่ต้องเอาเยอะรางวัลที่หนึ่งสักใบเดียวเนี่ยผมก็ พอแล้วล่ะเนาะ โอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ